เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาด้วขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดเนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายๆหลับตาของเราเบาๆค้อลูก พอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตาหลับตาพอสบายสบายสำคัญนะตรงนี้นะถ้าหลับตาเป็นเดี๋ยวก็จะเห็นภาพภายใน าหลับตาไม่เป็นมันจะตึงมันจะเครียดเพราะนั้นหลับให้สบายบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตาเนะี่ยแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ ป่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆปลดปล่อยว่างทำระหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยมีความเกี่ยวข้องกับใดๆทั้งสิ้นทั้งคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆตัดออกให้ขาดจากใจให้คลายความผูกพันไปในขณะที่เรากำลังจะฝึกใจให้หยุดให้นิ่งนำกลับเข้ามาอยู่ในตัวเนี่ยเพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น จะมีชีวิตและไม่มีชีวิตจะมีวินญ,ญาณครองแล้วไม่มีวิญญาณครองล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปยึดมั่นถือมั่นผูกพันกันมากนะักแล้แค่พอเป็นเครื่องอาศัยจุกลั้งจุกลาว ต่นนั้นแหละพอแล้วเพราะเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เนะี่ยมันไม่นานจะรวยก็รวยไม่นานจนก็จนไม่นานแข็งแรงไม่นานอ่อนแอก็ไม่นานได้ครอบกรองลาบยศสันเสริญสมบัติต่างๆก็ไม่นานเพราะฉะนั้นให้มันปลดปล่อยวางซะ สิ่งเล่านี้ก็ไม่ใช่ของใหม่เราเคยเจอผ่านมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเพราะเราเกิดในสังสารวัตที่มายาวนานมันก็ซ้ำๆซ,ซ,ซ,ซากๆอย่างนี้แหละเป็นแต่เพียงว่าเราลืมมันไปหมดแล้วพยายมารก็เอาวิชาเข้ามาบังคับ ทำให้เราเนี่ยไม่รู้เรื่องราวของชีวิตที่ผ่านมาแม้ปัจจุบันก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นให้ปลดให้ปล่อยให้วางตัดใจให้ได้นะลูกนะใจจะได้ว่งวางเราจะได้ย้อนกลับก็มาสู่ทิศตั้งดังเดิมซึ่งอยู่ภายในตัวของเรา พราะฉะนั้นตอนนี้เรามาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นน่ะปราศจากอวัยวะสมมุติว่าไม่มีปอดตับมาม้ไตหัวใจเป็นต้นไอเป็นที่ลโล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายใน คล้ายๆรูกโป่งที่เราเป่าลมเข้าไปเป็นช่องว่างๆอย่างนั้นแล้วก็น้อมใจของเราเนี่ยทีคิดแวบ,บไปแวบ,บมาในเรื่อง,องราวต่างๆนั้นน่ะนำกลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายในตัวใจเนี่ยหรืดวงใจเนี่ย ได้พระคุณหลวงปู่ของเราพระมงคลเทพอุณีสดจันทัสรุประค้นพรอฟิจาธ,ธรรมก,กายท่านได้กล่าวไว้ว่าประกอบไปด้วยความเห็นความจำความคิดความรู้สี่อย่างมันมารวมหยุดเป็นจุดเดียวกันทั้งจะเรียกว่าใจซึ่ง เราจะเข้าใจตรงนี้ได้ต่อเมื่อไปเห็นแล้วเห็นได้มาหยุดยิ่งได้ความสว่างมันเกิดจึงเห็นแสงสว่างภายในจะทำให้เราเ็าเห็นและก็เข้าใจตรงนี้ได้แต่ในตอนนี้เนะีเรานําใจที่คิดแวบ,บไปแวบบมาเข้าใจในระดับนี้ก่อนนำมา หยุดนิ่งๆจุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวๆกลางทองประมาณนี้อย่างนี้ไปก่อน พระฐานที่เจ็ดนี่เราจะเห็นได้ตอเมื่อใจหยุดในสนิทหนึ่งสม,มู์นั่นแหละจึงจะเห็นได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นก็อย่าไปกังวลเกินไปว่าใจของเราจะอยู่ตรงฐานที่เจ็ดพอดีเป๊ะไหมแต่ก็ต้องทำความรู้จักเอาไว้ว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในอยู่ตรงนี้ กลางท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือแต่เราใจเนี่ยมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้นที่ต้องให้หยุดที่ตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดเ,เริ่มต้นที่จะเดินทางเข้าไปสู่ทางสายกลางภายใน ไปสู่อายตนะนิพพานหลุดพ้นจากทุกทั้งปวงเส้นทางสายกลางภายในนี้เนี่ยบางกลง้งทนเลาอริยมรรคคือหนทางของพระอริยเจ้าเหมือนมนุษย์มีทางเดินของมนุษย์สัตว์ก็มีทางเดินของสัตว์สัตว์ประเสริฐก็มีทางเดินของสัตว์ประเสริฐ มนุษย์ที่ประเสริฐคือพระอริยเจ้าก็มีทางเดินของท่านทางใครทางมันแต่ทางของพระอริยเจ้าอยู่ภายในตัวเว่าอริยมรรคทางของพระอริยเจ้าจะเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละบางครั้งก็เรียกวิสุทธิมรรคหมายถึงทางแห่งความบริสุทธิ หมดจดจากสรรพ,พกิเลสท,ทั้งหลายบางครั้งเรีเกลียวิมุตติมรรคทางแห่งความหลุดพ้นจากกิเลสอสาาวะทั้งปวงความหมายอันเดียวกันแหละคือทางสายกลางภายในที่นอกเหนือจากทางสายกลางภายนอกคือวิธีปฏิบัติไม่ให้ตึงไม่ให้หย่อนไป แล้วก็จะพบทางสายกลางภายในมืดใจหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะเราเกิดมาสแสวงหาหนทางปฏิพานแลือจะมาทำปฏิภานให้แจ้งเพื่อสลัดตนในพ้นยากทุกข์เราก็ต้องรู้ว่าทางนั้นอยู่ตรงไหนมรรคผลนิพพานนั้นนะ มันอยู่ที่ตรงไหนเริ่มต้นอย่างไรเราจะได้ไปได้ถูกมรรคผลนิพพานน่ะมันอยู่ในตัวของเราไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยความเป็นพระอริยเจ้าก็อยู่ภายในเข้าถึงไตรสารณาคมก็อยู่ภายในตัวจะเป็นวสดาบัานพระสกิทาคามีพระนาคามีพระรหั์ อยู่ในตัวของเรานี่แหละคำว่าอยู่ในตัวคือต้องผ่านกลางกายตัวมีจุดเริ่มต้นที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดตรงเนี้ยจะเป็นกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่ซ้อนๆกันอยู่เข้าไปข้างในเนี่ยเป็นชั้นๆเข้าไปก็เ,เรียกกายในกายกายในในกายภายนอก กายในในกายภายในแล้วก็กายในกายกายในในกายภายนอกกายภายนอกคือกายมนุษย์หยาบที่เราอาศัยนั่งปฏิบัติธรรมนี่แหละนั่งข้าที่นี่แหละกายมนุษย์ละเอียดคือกายภายในที่อยู่ในกายภายนอกแล้วก็จะมีกายภายในที entonces, like one, <the> ่อยู <ically> ่ในกายภายในคือกายทิพย์จะซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียดพลมซ้อนอยู่กลางกายทิพย์ รูปผมซ้อนอยู่ในกลางกายรูปขอผมกายทมโคตรภูซ้อนอยู่ในกลางกายรูปขอผมกายทรปมโสดาบันก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายทมโคตรภูกายทำปสิกิทาคามีก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายทรปมโสดาบันกายทมพระอนาคามีก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายทมพระสกิทาคามีกายทมพระรหัสก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายทมพระอนาคามี จะซ้อนกันเป็นชั้นๆอย่างนี้ที่ซ้อนกันได้ก็เพราะว่าละเอียดกว่ากันบริสุทธิ์กว่ากันกายภายในเนี่ยใจใหญ่กว่ากายภายนอกเป็นชั้นๆกันไปแต่ซ้อนกันอยู่ได้เพราะละเอียดกว่าต้องจับหลักทางมรรคนิพพานให้ได้อย่างนี้สะก่อน ถ้าจับหลักตรงนี้ได้แล้วเราก็เราจะไปนั่งอยู่ตรงไหนเราก็ทำได้ทีนี้มันก็ามาถึงวิธีทำอย่างไรจะเข้าถึงกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่อย่างนี้ได้ก็มีอยู่ทางเดียววิธีเดียวเท่านั้นซึ่งมันง่ายต่อการกระทำถ้าเข้าใจอย่าไปแสวงหาวิธีอื่นที่นอกเหนือจากที่พระสัมม,สมาสัมพุทธเจ้าสอน มันเสียเวลาของเรายกเว้นเราอยากจะเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าหรือพระสัพพัญญูุฒเจ้าก็ไปศึกษาเอาเองค้นคว้ากันเอาเองแต่ก็ต้องใช้เวลายาวนานทีเดียวแต่ถ้าระเบื่อนหน่ายในความทุกข์เบื่อนหน่ายการเกิดเวียนว่ายเนี่ยในวาตาสงสารนี่ก็ทำตามคำสอนของสมมาสัมพุทธเจ้าซะ มันก็จะง่ายก็คือนำใจมาหยุดนิ่งๆนั่นเองที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จไม่ต้องทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้แต่หยุดที่เป็นตัวสำเร็จก็ต้องมีกลเมตเหมือนกันก็ต้องหยุดอย่างสบายๆ ได้กำหนดบริกรรมขึ้นมาสองอย่างคือบริกรรมนิมิตกับบริกรรมภาวนาบริกรรมนิมิตเนี่ยให้นึกถึงเครื่องหมายที่ใสบริสุทธิ์เครื่องหมายจะเป็นดวงกลมๆใสๆเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวดวงแก้วใสๆกลมกรอบตัว ขนาดใหญ่เล็กแล้วแต่ใจเราชอบประเดี๋วพระคุณหลวงปู่ท่านสอนว่าให้โตเท่าแก้วตาของเราแต่เราไม่เคยสังเกตว่าแก้วตาเรามันโตแค่ไหนก็เอาว่าพอจะอนุโลมว่าเท่าไหร่ก็ได้และแต่ใจเราชอบแต่นึกอย่างสบายๆคล้ายๆก,กัเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยนึกธรรมดาธรรมดา มันนึกถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวในอากาศเพชรสักเม็ดใสๆนึกแค่นี้แหละแต่ให้ต่อเนื่องกันไปให้มีสตินึกไปเรื่อยๆสัมชััญญะต่อเนื่องแล้วก็สบายถ้านึกยังลำบากก็ไม่ใช่แล้วแหละ ตั้งสบายสบายผ่อนคลายและก็ประกอบบริกรรมภาวนาประคองใจไม่ให้ไปคิดเรื่องอื่นภาวนาในใจเบาๆสบายสบายสม่ำเสมอให้เสียงดังออกมาจากในคลางท้องเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน คลายเสียงสวดมนที่เราคล้องปากขึ้นใจแล,และเสียงบทเพลงที่เราคุ้นหูนั่นแหละภาวนาในใจว่าสัมมาอารหัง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  ภาวนาไปอย่างสบายๆด้ใจที่เบิกบานพร้อมกันนึกถึงบริกรรมนิมิตดังกล่าวนึกได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะวัดปูประสงค์ต้องการให้ใจหยุดนิ่งนิ่งๆเฉยๆแล้จะภาวนาไปจนกว่า ใจของเราไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากจค่อยู่เฉยเฉยโดยไม่ต้องทำอะไรอยากหยุดอยากนิ่งเฉยเอย่างสบายสบายาเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่รักษาใจให้หยุดนิ่งต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากเราฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นก็จึงหันกลับมาภาวนาใหม่ ทำกันไปอย่างเนี้ยประคองใจกันไปอย่างสบายๆมีภาพอะไรเกิดขึ้นในกลางท้องน่ะล้นแต่หน้าดูทั้งสิ้นให้ดูไปเฉยๆสบายๆเดินไปม่ต้องไปคิดอะไรไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรอย่าไปฝืนอย่าไปปรับลงอย่าไปเปลี่ยนแปลงอย่าไปกำกับเป็นผู้ดูที่ดี ส่วนการเปลี่นแปลงก็ให้ก็าเปลี่ยนของเขาไเองจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรเราก็ดูเฉยๆโดยไม่มีความถามในใจไม่มีความคิดในใจเหมือนดูทิวทัศน์อย่างนั้นแหละต้องจําทุกคํานะลูกนะต้องจําถึงเวลาปฏิบัติจริงๆมันจะลืมเพราะถ้าตั้งจํา เราก็ต้องทำอย่างที่ว่านี่ยจะไปแสวงหาวิธีการใดเลยมันเสียเวลาแนละ้ยกเว้นว่าจะมีอายุสักพันปีนะเออเราค่อยหาวิธีการของเราเองซึ่งก็จะเสียเวลาไปสักการ้อยกว่าปีมันก็ยังไม่เป็นไรยังเหลืออีกตั้งหลายสิบปีแต่นี่เรามีเวลาจำกัดจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้วันนี้อยู่พรุ่งนี้อาจจะตายได้ เพราะนั้นทำอย่างเนี้ยอย่างที่แนะนำเนี่ยเขาค้นมาให้เรียบร้อยแล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่นะยโน้ฮาวนี่แหละเ็าจะคว้าไปแค่นั้นเองฝึกหยุดฝึกนิ่งนิ่งทำอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆมีอะไรก็ให้ดูแล้วก็ดูไปประสบะการณ์อะไรเกิดขึ้นกระช่างมันอย่าไปฝืน ฉนสมมติมีอาการถูกดึงดูดอย่างแรงเข้าไปเนี่ยจะไปฝืนต่อต้านไม่ตายหรอกจะไปฝืนมันเราไม่คุ้นมันอาจจะหวาดเสียวสักหน่อยเหมือนเราขึ้นเครื่องบินแล้วเปิดประตูโดดออกมาโดยไม่มีร่มกลางกันก็มีบ้างแต่ถ้าหากระวังใจนิ่งเฉยมันจะเคลื่อนไปอย่างน้ำไหลลิน นุ่มนูนุ่มเนียนสบายตั้งทำอย่างนี้ได้ลูกนะใช้ได้แม้กระทั่งผู้ที่หยุดใจได้ในระดับหนึ่งจะกระทั่งเกิดอาการตัวโลกโปรงเบาสบายตัวขยายเห็นแสงสว่างเห็นดวงใสๆกายภายในหรือองค์พระ ก็นิ่งไปอย่างเดียวอย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่นเพราะเรากำลังฝึกหยุดฝึกนิ่งฝึกกันไปอย่างนี้เรื่อยๆจะค้นคว้าน่ยจะมีคำถามต่อเมื่อให้มันชัดใสสว่างเปน็นอันหนึ่งอันเดียวแลซะก่อนเดี๋ยวจะมีบทเรียนให้จะค่อยๆให้การบ้านไปแต่ตอนนี้ทำอย่างนี้แค่นี้เท่าน,นั้นแหละ เรื่องนั้นเรื่องเล็กตรงนี้สิเรื่องสำคัญหยุดกันนิ่งทำให้ได้อย่างสบายๆใจเย็นๆที่จริงมันควรจะทำมันเป็นกันวันนี้ทุกคนเพราะมันก็ไม่ได้ยากอะไรมันยากก็ไม่รู้วิธีการวิธีการก็บอกหมดแล้วแล้วยิ่งเดียวให้นิ่งนุ่ม เบาเบาสบายสบายปล่อยให้มันเป็นของมันไปเองอย่างนั้นแหละมันอยากจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันไปให้มันเป็นอย่างที่มันอยากจะเป็นปล่อยไปอย่างสบายสบายใจใสใสนิ่งนิ่งนุง่มนุ่มเบาเบา,บาเดี๋ยวก็เข้ากลางไม่ได้เองชาวนี้ ไอ้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปหยิบเงียบนะลูกนะ